สวัสดีค่ะเพื่อนๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ พี่ดุษณีคงจะไม่ขึ้นไลฟ์ สดหรอกค่ะ เหนื่อยกับทำงาน บ้าน ช่องเหลือเกินเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผ่อนเสียงคนสวยลงสักนิดหนึ่ง รับจ้างตัวเองค่ะวันนี้คลิปนี้ดู ใกล้จะปีใหม่แล้วใกล้จะ เข้าเมืองอีกแล้ว เก็บเสื้อผ้ามาซักเต็มค่ะนู่น ราวนู้นก็เต็ม ราวนี้ก็เต็มเอ้าราวนี้ยังว่างอยู่ยังปั่นแห้งอยู่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ จะเอามาตาก หลังจากไปเก็บพริกเตรียม เป็นของฝาก เข้าเมืองแล้วก็ อยู่แถวแถวข้างบ้านลกลุงลังกับเก็บกวาดไม่ว่าจะเป็นหลังบ้าน YouTube หรือหลังบ้านจริงของดุษณีสปาชาแนลก็มีทั้งสองหลังสามหลังเนาะ ก็เคลียร์กันไปให้สะอาดสะอ้านไป เพราะว่า ขนาดเราจ้องหน่อมแนมหน่อมแนม ลงไลฟ์แล้วก็มาพิมพ์ อย่างนู้นอย่างนี้มาพิมพ์ ลบไปแล้ว ไม่นะ ฉันก็ไปของฉันแบบนี้สายหน่อมแนมหน่อมแนมนะ ฉันไม่ได้ไป ปั่นป่วนช่องของพวกคุณนะคะ ขอรับทราบไว้ตรงคลิปนี้ด้วย ถ้ามีครั้งหน้า จะเอาออกมาประจานนะไม่ว่าคุณจะใช้ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วเข้าไปดูหลังบ้านมันเป็นคุณ ฉันรู้แล้วว่าเป็นคุณ ทำไมเมื่อก่อนนี้รักกันชอบกัน ตอนนี้เกลียดชังกันแล้วเหรอ เพียงแต่ว่า บางวันไม่ได้เข้า หรือเปล่า หรือว่าพิมพ์ไปเพราะความ ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าแต่ยังไงก็แล้วแต่นะ ก็ขอ บอกว่ายังเหมือนเดิม ไม่มีใครมาด่าดุษณีและดุษณีก็ไม่ได้ไปด่าใคร ดุษณีไม่ได้ไปป่วนใครแต่ว่าเพื่อนที่รักทำไมมาป่วนเรา นะ มันชื่อมันบ่งบอกว่าเป็นช่องของคุณ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ ดุษณีจะบ่เว้าถึงดอก มาพูดถึงเรื่องตาม นี่แหละรอบๆบ้านนี่แหละ ไม่ใช่รับจ้างนะเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนี่คือเสื้อผ้าลูกหลานบ้าง ของตัวเองบ้าง หลังจากไปเก็บพริกเนาะเก็บพริกเก็บขี้เหล็กตามเรื่องตามราวนะตามภาษาคนบ่มีสาระนี่แหละ แต่ทำให้มันมีสาระดู ฟืนกองเต็มเลยก็ยังไม่ได้ฟันได้ไม่ได้อะไรเลยไม่ต้องกลัวหรอกนะว่า จะเว้าพื้นนินทาไผบ่มีหยังบ่มีผู้ใดสิมาให้เว้าพื้นนินทาดอก เป็นคนบ้านๆแล้วก็เป็นคนที่บริสุทธิ์ ใจให้เพื่อนแบบบริสุทธิ์ เข้าใจนะ แต่ถ้ามีอีก จะยอมแล้วนะจะบอกซะก่อนแล้วก็ขอ ถ้ารู้ตัวนะถ้าเข้ามาฟังคลิปนี้นะถ้ารู้ตัวว่า ตัวเองหยอกล้อหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องมาขอโทษแล้วก็ไม่ต้องมาพิมพ์แบบนี้อีกนะ เพื่อน ที่เคยรักเอ๊ะเดี๋ยวนี้หมดรักแล้วใช่ไหม หรือเปล่านะ เอา จังใดก็แล้วแต่นะพี่ดุษณีก็ยังเหมือนนั่นเหมือนเดิมแต่วันนี้ จะขอเวลา ให้กับตัวเอง เคลียร์อะไรอะไรให้มันสะอาดสะอ้านไปฟืนไฟน้ำไฟ เคลียร์น้ำเคลียร์ไฟเคลียร์เพื่อนบ้านเคลียร์อะไรต่ออะไรก่อนหยุดปีใหม่จะได้ไม่ต้องค้างคาใจ คลิปนี้นะก็ เผื่อไม่ได้ทำคลิปอีกนะ ยังไงก็ตอนเย็นก็เจอกันก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะไลฟ์สด ช่วง 11 โมงนี้ขอตัว ตากผ้า ยังไม่เสร็จ เอาไปตามนี่แหละ ตามภาษานี่แหละ เพราะว่าเราไม่มีสาระอะไรที่ เราจะไปแข่งขันกับใครเราไม่แข่งขันกับใครเราแข่งขันกับเวลาตัวเองแป๊บแป๊บเดียวก็จะเที่ยง จะบ่ายอยู่แล้วเนี่ย ทำยังไงดี แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เที่ยงก็บ่าย ตามเก็บ ดู คลิปให้น้องๆเลี้ยงโคเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ให้น้องๆหลังบ้านสบายใจ วันนี้ทั้งวันน่ะ หลังจากไม่ค่อยได้แว้น ถ้วยชามก็เยอะแยะไม่ได้ล้างไม่เป็นไรบ้านของเราเนาะค่อยๆทำไปเหนื่อยก็พัก ที่แน่ๆ ปั่นผ้าไป2 รอบอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวลงคลิปตรงนี้ก็จะเอามาตาก เดินทางไกลอีกแล้วเรา บอกทำไมเยอะแยะสถานที่เยอะแยะทำไมไม่ไปถ่ายคลิปไม่ไปถ่าย ก็ถ่ายในดงในป่าของเรานะสวนผักสวนหญ้าไปตามภาษานี่แหละ เมื่อกี้น้องบางคนก็ โทรมาถามเอาพี่ดุษได้เวลา11 โมงไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นเหรอก็เลยบอกน้องไปว่าไม่ขึ้น บอก ไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยนะแค่เรานั่งพูดอะไรอย่างนี้เหนื่อยแบบบางครั้งมันไม่มีสาระอะไรเราก็ไม่อยากจะขึ้นพูด เพราะมันเต็ม steam ในหัวใจแล้วไงว่า กำลังจะตั้งกล้องแล้วล่ะเมื่อกี้นี้ ไปตรวจดูคลิปของตัวเองและเห็น เพื่อน บางคนมาพิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยรีบลบกลัวน้องๆหลายๆคนเข้ามาดูแล้วเขาจะเข้าใจผิดว่าเอาทำไม และทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไมประมาณนี้แหละเนาะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ต้องอยู่ให้ได้จะเป็นแรงเสียดทานหรือว่าจะมาพิมพ์หยอกพิมพ์แย่อะไรก็แล้วแต่นะเราถือว่าเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากัน เราเป็นมนุษย์สัมพันธ์ที่ดีต่อกันเถอะวันไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องเข้ามา ขี้ค้านหรือว่าไม่ชอบบางคนที่เข้ามาก็เพื่อความชอบ บางคนที่ ไม่เข้ามาก็เพราะความเกลียดชังมันหลายรูปแบบค่ะจะรักหรือจะชังพี่ดุษณีไม่ว่านะคะแต่อย่ามาพิมพ์แบบนี้ กับคำว่า ไม่เป็น FC คนนู้นคนนี้แล้วเหรอ ก็เป็นอยู่เหมือนเดิมค่ะเป็น FC ของนาน่า เป็น FC ของน้าสาวน้าชายก็แล้วกันเนาะ เติบโตมาจากตรงนั้นน้าสาวน้าชายเพราะว่าคำว่าลุงป้า ไม่มีแล้วทำไมจะไม่มีอยู่หนองคายเดี๋ยวปีใหม่นี่แหละจะเดินทางไปเยี่ยมลุงเยี่ยมป้าที่หนองคายบึงกาฬไปแน่นอน โทรบอกหลานไว้แล้วไปแน่นอน โอ้ยเงือดไหลพี่น้องเอ้ยสับสนพ้นละเล่ไปบ่เบิดแต่ถ้าหากขึ้นไลน์นี้ ช่วงณเวลานี้หลุดแน่นอนเลยไม่พูดไม่พูดไม่พูดอดกั้น อดทนอดกั้นไว้ดีกว่านะคะ มาตากผ้าต่อดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ลงแค่นี้หรอกนะใครไม่ต้องสงสัยหรอก เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็คงจะรู้ว่าหมายถึงใครเนาะที่ว่าเคยไปป่วน อย่าได้ถามเลยว่าเป็นใครก็ไปดูหลังบ้านแล้วว่ารู้แล้วว่าเป็นใคร ใช่ไหมเอ่ยโอเคนะคะเพื่อนๆน้องๆก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนที่กำลังขึ้นไลฟ์สดณตอนนี้หรือไม่ว่าจะเป็นทำคลิปยังไงก็แล้วแต่สุขภาพเราแข็งแรงสุขภาพเรามาก่อนนะคะความร่ำรวยก็จะตามมาจงมีแต่พลังใจบวกๆอย่าได้คิดลบต่อกันเลยนะคะสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็โยนทิ้งมันไป ปีใหม่ก็จะเข้ามาแล้วถือว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อีก2 วัน 3 วันก็จะเป็นปีใหม่แล้วก็ ขอสวัสดีมีความสุขต้อนรับปีใหม่นะคะทุกๆท่านเพื่อนพี่ดุษณีทุกๆคนจะเป็นน้องๆจะเป็นลูกๆหลานๆก็แล้วแต่นะ พี่ดุษณีจะทิ้งไลฟ์นี้ไว้ เชื่อว่าหลายคน ไม่เป็นปริศนาหรอก เชื่อว่า หลายคนรู้แหละ แต่ถ้าบอก อ๋อ ประมาณนั้นน่ะ นะคะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ มันก็เลย8 นาทีมาแล้วไม่เป็นไร ก็พี่ดุษณีก็ไม่ได้นั่นหรอกบางทีบางคลิปก็4 นาที3 นาทีมันแล้วแต่โอกาส แต่คลิปนี้ขอยาวๆอีกสักนิดหนึ่งมันไม่ใช่อะไรหรอก พี่ดุษณีเคืองใจไงว่าทำไม เคืองใจว่าทำไมต้องมาพิมพ์ใต้คลิป นั่นแหละ ตามนั้นแหละ เพื่อนๆคะ ไม่พูดมาก เริ่มจะเจ็บคอ ถ้าพี่ดุษณีพูดพี่ดุษณีไม่ได้กลัวอะไรนะ เพราะว่ารายได้เนี่ย จะพูดไปแล้วนะ5 เดือนละครั้งยังไม่เคยได้เลยตั้งแต่ผ่านสร้างรายได้มาแล้วได้ครั้งหนึ่งซื้อผงชูรสประมาณได้ประมาณ10 กว่าห่อนั่นแหละก็ไม่ได้ด้อยค่าตัวเองอะได้มากได้น้อยก็ภูมิใจ แต่บางครั้งว่าทำไมเอ้า เดี๋ยวยังไง ไปต่อ ไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะขอบคุณอย่างมากมายที่เข้ามาชมช่องดุษณีสปาชาแนลในไลฟ์นี้ ตากผ้าต่อค่ะ